โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร วันวานกับวันนี้ บางทีอาจจะเป็นเพราะผมแก่ตัวลงทำให้ผมชอบมองย้อนหลังและเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันในทุกเรื่องทุกประเด็นทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นแนวโน้มใหญ่หรือเป็นกระแสที่เป็นการเปลี่ยนแปลงระยะยาวทางเดียว ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นการเปลี่ยนแปลงระยะสั้นกลับไปกลับมาหรือขึ้นลงเป็นแฟชั่น ในบทความนี้ผมคงพูดถึงเรื่องเฉพาะของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นเป็นหลัก และจะเป็นเรื่องที่มาจากความเข้าใจและความรู้สึกที่เก็บสะสมมาต่อเนื่องยาวนาน โดยไม่ได้อ้างอิงกับตัวเลขแบบวิชาการ อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่าตัวเลขจริงก็คงไม่ผิดไปมากจนทำให้ข้อสรุปนั้นมีความผิดพลาดอย่างมีนัยสำคัญ เรื่องแรกก็คือการเติบโตของเศรษฐกิจ ซึ่งในอดีตนั้นเราเคยโตเร็วมาก ช่วงเวลาส่วนใหญ่เราเคยโตประมาณ 7% ต่อปี บางช่วงสั้นๆ เราเคยโตเกิน 10% และช่วงที่เราประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ เราก็โตประมาณ 5% แต่เดี๋ยวนี้ดูเหมือนว่าเราจะโตแค่ 3% ต่อปี หรือน้อยกว่านั้น นั่นเป็นตัวเลขคร่าวๆ ผมจำได้ว่าในช่วงที่เศรษฐกิจโตเร็วนั้น กิจกรรมทางเศรษฐกิจมีความคึกคักมาก ในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กนั้น แค่เห็นแสงไฟนีออนในยามค่ำคืนที่เยาวราช และต่อมาแถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ที่เป็นแหล่งของคนกลางคืน มันก็บอกได้ถึงความเติบโตของเศรษฐกิจแล้ว ต่อมาก็เป็นเรื่องของรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นเต็มถนน การผุดขึ้นของคอนโดมิเนียม การเติบโตของห้างค้าปลีกสมัยใหม่ แม้แต่ร้านอาหารจีนหรืออาหารทะเลที่แสนแพงต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าคนรวยขึ้น และมีจำนวนมากขึ้น ตรงกันข้าม ในระยะหลังหรือวันนี้ ผมก็เริ่มเห็นสัญญาณที่บอกว่าเศรษฐกิจกำลังหงอยเหงาลง ภัตตาคารหรูๆหลายแห่งที่ผมเคยไปกินต่อเนื่องมาเป็นสิบๆปี ค่อยๆทยอยปิดตัวลง จริงอยู่ การเปลี่ยนพฤติกรรมการกินก็คงมีส่วนบ้าง แต่ผลจากภาวะเศรษฐกิจน่าจะมากกว่า ตลาดหุ้นเมื่อวันวานกับวันนี้นั้น ผมคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควร สิ่งที่ชัดเจนก็คือการลดลงของนักลงทุนส่วนบุคคลที่ซื้อขายหุ้นลงทุนเองในตลาดนั้น หลังจากที่ Peak หรือขึ้นถึงจุดสูงสุดในช่วงประมาณ 6-7 ปีมาแล้ว บัดนี้ดูเหมือนว่าจะลดลงไปมากจากตัวเลขปริมาณการซื้อขายหุ้นต่อวันประมาณ 70-75% ในช่วงต้นๆของการก่อตั้งตลาดหลักทรัพย์ และสูงเกิน 50% ของปริมาณการซื้อขายทั้งหมดมานานมาก เดี๋ยวนี้เหลือแค่ประมาณ 30-40% โดยเฉพาะ ที่นักลงทุนต่างประเทศยังคงซื้อขายกันประมาณ 25-35% ต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงวันนี้ ผู้เล่นใหม่ที่มีบทบาทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือนักลงทุนสถาบันที่ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 15% จากที่มีบทบาทน้อยมากในอดีต ปริมาณการซื้อขายของหุ้นตัวเล็กเทียบกับขนาดหรือ Market Cap นั้นสูงมาก ในอดีตซึ่งเป็นสัญญาณว่านักลงทุนส่วนบุคคลในตลาดหุ้นที่มักจะเป็นรายย่อยนั้น เป็นนักเก็งกำไรที่ซื้อขายหุ้นเพราะหวังส่วนต่างของราคาหุ้นในระยะสั้น ในช่วงที่การเก็งกำไรสูงสุดประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมานั้น การเห็นหุ้นตัวเล็กหรือกลางถึงเล็กติดอันดับ1ใน10ของหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดจำนวนหลายตัวเกือบทุกวันเป็นเรื่องปกติ แต่ในวันนี้หุ้นตัวเล็กหรือกลาง แทบไม่เคยติดอันดับเลย นักเก็งกำไรเองนั้นก็ยังคงอยู่ แต่ก็มีน้อยลง อานิสงส์จากการที่หุ้นตัวเล็กมีราคาตกลงไปมาก ซึ่งทำให้นักเล่นหุ้นหายไปจากตลาดไม่น้อย นักลงทุนส่วนบุคคลรายใหญ่หลายคน ผันตัวเองไปเล่นเก็งกำไรในหุ้นขนาดใหญ่ โดยใช้เครื่องมือหรือตราสารทางการเงินที่สามารถขยายผลของราคาโดยการกู้ เช่น block trade มาเล่นแทนการเล่นหุ้นขนาดเล็ก ในอดีตนั้น หุ้นที่ปรับตัวขึ้นแรงมาก ราคาขึ้นไปเป็นหลายเท่าตัวในเวลาไม่นาน มักจะมีแต่หุ้นขนาดเล็กหรือกลางถึงเล็ก สาเหตุมักจะมาจากการที่บริษัทมีการเติบโตของผลประกอบการที่โดดเด่น ซึ่งทำให้นักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรโดยการเข้ามาซื้อหุ้นจำนวนมาก จนหุ้นถูก corner ปริมาณ free float ที่มีน้อยทำให้หุ้นสามารถถูกกำหนดโดยเจ้ามือที่มักเป็นนักลงทุนรายใหญ่ เมื่อเทียบกับนักลงทุนรายย่อยอื่นๆ แต่เดี๋ยวนี้หุ้นขนาดใหญ่บางตัวที่มี free float คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของหุ้นทั้งหมดไม่มาก ก็สามารถถูกต้อนเข้ามุมเหมือนกัน เหตุผลก็คือนักลงทุนสถาบันที่มีเม็ดเงินจำนวนมากได้เข้ามาเล่นในเกมนี้ด้วย ก่อนหน้านี้อาจจะเล่นในหุ้นขนาดกลางหรือกลางถึงเล็ก เวลานี้หุ้นขนาดใหญ่ที่มีผลประกอบการเติบโตเร็วก็วิ่งเร็วได้จนไม่น่าเชื่อเหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือนักลงทุนสถาบันบางแห่งเริ่มเข้ามาทำตัวเหมือนนักลงทุนส่วนบุคคลรายใหญ่ในตลาด ตลาดหุ้นไทยตั้งแต่อดีตนั้น เราไม่เคยขาดเซียนหุ้นรายใหญ่ที่เป็นบุคคลธรรมดาตั้งแต่จำความได้ เรามีขาใหญ่ในตลาดหุ้นตั้งแต่เปิดตลาดใหม่ๆ ในช่วงแรกๆก็มีไม่กี่คน พวกเขามีบทบาทเข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นบางตัวในบางเวลามาตลอด และมักจะเป็นที่รู้กันในวงการ บางครั้งมีถึงขนาดจะไปเทคโอเวอร์แบงก์ขนาดใหญ่ แน่นอนในบางช่วงบางเวลา โดยเฉพาะในยามที่ตลาดประสบกับวิกฤต พวกเขาก็มักจะห่างหายไปบ้าง แต่เมื่อตลาดหุ้นคึกคักขึ้น ก็จะกลับมาใหม่ขาใหญ่นั้น หลายคนก็หายไปจากตลาดเมื่อเวลาผ่านไป แต่หลายคนก็ยังคงอยู่และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามตลาดหลักทรัพย์ที่โตขึ้น ชื่อของพวกเขานั้นทุกคนในตลาดต่างรู้จักดี เพราะอยู่กันมานานเป็นสิบๆปี แต่คนอาจจะไม่รู้ว่าในวันนี้ขาใหญ่หรือเซียนหุ้นรายใหม่นั้นเกิดขึ้นไม่น้อย โดยที่หลายคนนั้นไม่เป็นที่รู้จักของคนในสังคม พวกเขาเพิ่งเติบโตขึ้นมา ส่วนใหญ่อาจจะไม่เกิน 10 ปีด้วยซ้ำ แต่ขนาดของเม็ดเงินและความสามารถที่จะขับเคลื่อนหุ้นนั้นมหาศาล ส่วนหนึ่งอาจจะมาเป็นเพราะความกล้าได้กล้าเสีย มากกว่า ในการที่จะ leverage หรือกู้เงินขยายผลการลงทุนเป็นหลายๆเท่าตัว อิทธิพลของนักลงทุนรายใหญ่รุ่นใหม่นั้นน่าจะแซงเซียนหุ้นรุ่นเก่าไปแล้ว ในขณะที่เซียนหุ้นรุ่นเก่านั้นก็กำลังเข้าสู่วัยสูงอายุและอาจจะค่อยๆถอนตัวออกจากตลาดในไม่ช้า สมัยก่อนคือช่วงตั้งแต่เปิดตลาดหุ้นถึงปีวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในปี 2540 เป็นเวลา 22 ปีนั้น คนที่ลงทุนในตลาดหุ้นนั้นแทบจะเรียกว่าไม่มี มีแต่คนเล่นหุ้นที่เป็นรายใหญ่ และคนรายใหญ่เหล่านั้นก็มักจะเป็นคนทำธุรกิจที่ชอบเก็งกำไรและมีเงินมากหน่อย ก็จะเข้ามาเล่นหาเงินจากตลาดหุ้น นักลงทุนที่เหลือก็คือนักลงทุนส่วนบุคคลรายย่อยที่มักจะเป็นแม่บ้าน หรือคนที่ชอบเก็งกำไรหรือการเล่นการพนัน คนที่เป็นพนักงานบริษัทที่จะเล่นหุ้นนั้น จะมีก็แต่คนที่อยู่ในวงการการเงินและหลักทรัพย์ การเล่นหุ้นนั้นมักจะอาศัยข่าวสารข้อมูลที่เป็นเรื่องของภาพใหญ่และเหตุการณ์และกลยุทธ์การดำเนินงานของบริษัท แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของข้อมูลภายในเกี่ยวกับผลประกอบการและการเข้ามาเล่นของนักลงทุนรายใหญ่ที่มีอิทธิพลขับเคลื่อนราคาหุ้นได้ หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจและการเกิดขึ้นของแนวความคิดการลงทุนแบบ VI มาจนถึงทุกวันนี้เป็นเวลาประมาณ 20 ปี กลุ่มของนักลงทุนเปลี่ยนแปลงไปมาก นักลงทุนส่วนบุคคลกลายเป็นคนกินเงินเดือน หรือคนทำงานส่วนตัวที่มีรายได้และการศึกษาสูง นักลงทุนสถาบันเกิดขึ้นมากมาย อานิสงส์จากการส่งเสริมของภาครัฐที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแก่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนหุ้นระยะยาว กองทุนบำเหน็จบำนาญ กองทุนประกันสังคม และกองทุนต่างๆสารพัด นอกจากนั้นการเปลี่ยนแปลงทางด้านประชากรศาสตร์และสังคมที่คนไทยต่างก็มีลูกน้อยลงมาก หรือไม่มีลูกเลย ทำให้ต้องลงทุนเพื่อการเกษียณของตนเอง แทนที่จะหวังพึ่งพาลูก ทั้งหมดนี้ทำให้มีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้น คนรุ่นใหม่จำนวนมากไม่ได้คิดว่าหุ้นเป็นเรื่องของการพนัน แต่เป็นการลงทุนเพื่อชีวิต การลงทุนในตลาดหุ้นเองนั้นไม่ได้แตกต่างจากการลงทุนในธุรกิจ ดังนั้นการวิเคราะห์และศึกษาข้อมูลของบริษัท เพื่อที่จะใช้เลือกหุ้นจึงเป็นเรื่องสำคัญ ทั้งหมดนี้ทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นเป็นกิจกรรมที่สำคัญระดับชาติ ตลาดหลักทรัพย์กลายเป็นเสาหลักที่สำคัญไม่แพ้สถาบันหลักอื่นๆในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ กล่าวโดยสรุปทั้งหมดก็คือ เศรษฐกิจในอดีตของเราก้าวหน้าเร็วมาก แต่กำลังชะลอลงอย่างแรงในวันนี้ ส่วนตลาดหุ้นของเราก็เช่นกัน มีการเติบโตอย่างรวดเร็วและแข็งแรงมั่นคง มีมาตรฐานดีขึ้นมากมานาน แต่การเติบโตของหุ้นที่ค่อนข้างนิ่งมานานถึง 6-7 ปี รวมถึงการลดลงของการสนับสนุนของภาครัฐในช่วงเร็วๆนี้ ก็อาจจะทำให้ตลาดหงอยลงได้เช่นกัน 21 มกราคม 2563 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร